แล้วก็ Ghost of Tsushima อันนี้ก็อยู่แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับ เหมือนกับเราดูหนังฮอลลีวูดนะ เป็นเรื่องของซามูไรนะครับ ที่ต้องกอบกู้ดินแดนจากของพวกมองโกนะครับ เหลืออยู่ 990 บาทเหมือนกันนะ แล้วก็มีตัว Helldiver 2 นะครับ Helldiver 2 เนี่ย เป็นเกมที่ลุงแมวมีช่วงเวลาที่ดีมากนะครับ ที่เล่นกับน้องสาวช่วงก่อนมันฮิตมากนะ คนก็เล่นกันใช่ไหมถ้าผู้ชมหาเกมเล่นกับเพื่อนนะอันนี้จะสนุกมากนะเล่นเป็นทีม แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะ บางทีเราก็ไปเล่นเองทำ mission เองแบบนี้ก็ได้นะ Until Dawn นะเกมนี้เพิ่งมีหนังไปใช่ไหมก็สนุกดีนะครับ เป็นเหมือน Interactive Movie นะครับ 690 บาทเท่านั้นนะเกมนี้นะครับ Lego Horizon Adventure นะครับ เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะ เป็นเวอร์ชัน Lego นะครับ เข้าถึงง่าย น้องๆ หนูๆ ก็เล่นได้นะครับ แล้วเขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งในเกม PlayStation ที่มีภาพที่สวยมากนะครับ Stellar Blade นะครับ 1,290 บาทนี่ก็ภาษาไทยอีกแล้วอู้มันเป็นเหมือนกับเกมแอคชั่นนะ ก็ไม่ถึงขนาดเป็น Open World มากๆ แต่ก็มีพื้นที่ใหญ่ ๆ ให้เราได้เล่นนะครับผมมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมีความเป็นไซไฟแล้วก็หลายคนก็ชอบน้องอีฟนะ แล้วก็มี DLC อะไรออกมาด้วยนะครับ ความโดดเด่นก็น่าจะเป็นแอคชั่นรัวปุ่มที่ไม่ได้ยากมากนะท่านผู้ชมสามารถปรับระดับความยากได้นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจกราฟิกที่สวยงาม แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมฮิตมาก ๆ ของ PlayStation จากทางฝั่งเกาหลีนะ อันนี้ก็ลดราคาด้วยนะครับDeath Stranding 2 on the Beach นะครับผมเกมนี้เนี่ยลุงแมวสำหรับลุงแมวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในเกมที่ดีมากของปีที่แล้วนะแล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่อยากให้ทุกคนได้เล่นนะ มันเป็นประสบการณ์พิเศษนะครับ มันไม่ใช่แค่เกมอะแต่มันจะเป็นเกมที่อยู่ในความทรงจำเนะ แนะนำว่าถ้าอยากจะเล่นเนี่ยลุงแมวยังเชียร์ว่าอยากให้เล่นภาคแรกก่อนนะแล้วมาเล่นภาค 2 ต่อกันสนุกมากสนุกมากเกมดีมากนะครับ มันเล่นกับเราในแง่ของจิตวิทยานะเล่นกับเราในแง่ของความรู้สึก มันเกมที่มากกว่าเกมอะใช้คำนี้แล้วกันลองไปดูกันได้นะครับเหลืออยู่ 1,690 บาทนะถ้าใครอยากเล่น Hack and Slash เพลินๆนะครับ PlayStation นะ Lost Soul Aside นะครับผมเหลืออยู่ที่ 1,290 บาทนะ สิ่งที่น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของการลดราคาในคราวนี้นะครับ ก็คือหนึ่งในเกมที่ลุงแมวชอบมากนะครับ ของปีที่แล้วเหมือนกันเนอะและลุงแมวยังเชียร์ว่าจริงๆ เกมนี้น่าจะเข้าชิง Game of the Year แบบเข้มข้นด้วยนะ แล้วที่สำคัญคือมีภาษาไทยนะเพราะฉะนั้นเล่นได้ยาวๆ แล้วก็เกมเป็น Open World นะ ถ้าเปรียบเทียบกับ Ghost of Tsushima เนี่ย Ghost of Yotei สำหรับลุงแมวนี่คือพัฒนาขึ้นในทุกด้านนะครับ ทั้งในเชิงศิลปะ ในเชิงความรู้สึก การเล่าเรื่องการเล่น gameplay ใดๆเนี่ย อันนี้ถือว่าเด็ดนะ ถ้าใครไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วต้องเลือกระหว่าง Ghost of Tsushima กับ Ghost of Yotei อ่ะจริงๆอ่ะเลือก Ghost of Yotei เลยก็ได้ไม่เกี่ยวกันนะครับ มันไม่ได้เป็นภาคต่อหรืออะไรใดๆนะ มันเป็นแค่เหมือนกับเป็นซีรีส์ Ghost of ก็คือคนทำเป็นทีมเดียวกันเนอะ